สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับ Pannhathip Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจกเคล็ดลับดีๆนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับเป็น Plugin นะครับ ที่ระบบ สามสิบสอง บิต ให้กลายมาเป็น หกสิบสี่ บิต แล้วก็ระบบ Plugin หกสิบสี่ บิต ให้กลายมาเป็น Plugin สามสิบสอง บิต นะครับ ตัวอย่างนะครับ ท่านกำลังใส่ Cubase ห้า อยู่ใช่ไหมครับ แล้ว Cubase ห้า นะครับ เป็นระบบ สามสิบสอง บิต ใช่ไหมครับ Plugin ก็เป็นระบบ สามสิบสอง บิต แต่ว่าท่านต้องการที่จะเอานะครับ Plugin ที่อยู่ใน Cubase สิบ นะครับ เป็นระบบ หกสิบสี่ บิต นะครับ มาใช้งานกับ Cubase ห้า ระบบ สามสิบสอง บิต ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านนะครับไปดาวน์โหลด โปรแกรม Gbit ตัวนี้มาก่อนนะครับ จาก Google นะครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ ผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดให้ จากนั้นนะครับ ให้ท่านลงโปรแกรมนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ท่านมาที่ Windows นะครับ ถ้าท่านยังไม่เห็นอยู่ที่หน้าต่างแล็ปท็อปของท่านนะครับ ท่านก็มาที่ Windows แล้วก็มาค้นหานะครับคำว่า Gbit นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านนะครับ คลิกขวานะครับ มาที่ More แล้วก็ Open File Location นะครับ จากนั้นก็คลิกขวานะครับที่เมาส์นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Send to แล้วก็มาที่คำว่า Desktop นะครับ มันก็จะมาที่หน้าต่าง Desktop ของท่านนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านดับเบิลคลิกนะครับ Gbit ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาหรือว่าคลิกขวาแล้วก็เข้ามาที่ Run ก็ได้นะครับ ใครนะครับที่ใช้ Cubase ห้า อยู่นะครับ แล้วต้องการที่จะเอา Plugin จาก Cubase สิบ ระบบ หกสิบสี่ บิต มาใช้งานนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็แค่ให้ท่านนะครับเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สามสิบสอง บิต นะครับ ตรงนี้ คลิกใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ท่านไม่ต้องไปติ๊กใส่ที่ไหนหมดนะครับ ให้เป็นอย่างเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านสังเกตง่ายๆตรงนี้นะครับ ข้างบนจะเป็น recommend นะครับ แปลว่าเป็นตัวที่สมบูรณ์นะครับ ข้างล่างนะครับเป็น not recommend นะครับ ไม่สมบูรณ์ ให้ท่านเลือกข้างบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับ ตรง don't add อะไรนี่นะครับ ไม่ต้องไปติ๊กอะไร ให้ท่านติ๊กใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ครั้งแรกนะครับจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ครั้งครั้งแรกนะครับให้ท่านไปค้นหานะครับ Plugin ที่เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ เพื่อที่ท่านจะมาใช้งานกับ Cubase ห้า ของท่านระบบ สามสิบสอง บิตนะครับ จากนั้นให้ท่านไปที่ ไปที่ Program Files นะครับ เพราะว่า Plugin ที่เป็น หกสิบสี่ บิตจะอยู่ที่ Program Files นะครับ ให้ท่านไปที่ Program Files ก่อนนะครับ จากนั้นให้ค้นหานะครับคำว่า Plugin นะครับ Plugin วี เอส ที Plugin นะครับ มันมีอยู่สองที่นะครับ ที่ V วี เอส ที Plugin ก็มี หรือว่าจะเป็นที่ Standard นี่ก็มีนะครับ Standard แล้วก็ วี ที Plugin นะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรม Instrument นะครับ เป็น Easy Drummer หรือว่าเป็นโปรแกรมกลองอะไรนะครับ โปรแกรม Piano อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะตรงอยู่ที่ Standard นะครับ แต่วันนี้ผมจะเข้ามาที่นี่นะครับ เข้ามาที่ Program Files แล้วก็มาที่ วี เอส ที Plugin นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการเลือกมาสักอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะเลือกเป็น Reverb ตัวนี้นะครับ Freeverb นะครับ ผมก็ติ๊กใส่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการโอเคไป มันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ครั้งที่สองนะครับ เป็นหน้าต่างให้ท่านนะครับ เอา Plugin ที่ท่านติ๊กใส่เมื่อกี้นี้นะครับ Reverb เมื่อกี้นี้นะครับ ท่านก็ไปที่ Program Files ไม่ใช่ Program Files นะครับ ท่านก็ไปที่ Program Files แปดสิบหก ใช่ไหมครับ เพราะว่าระบบ สามสิบสอง บิต จะเป็น Program Files แปดสิบหก นะครับ ท่านก็ติ๊กใส่ตรงนี้ แล้วท่านก็เอาไปวางไว้ที่ วี เอส ที Plugin วางได้สองที่นะครับ ที่หนึ่งจะเป็นวางไว้ที่ วี เอส ที Plugin ก็ได้ หรือว่าที่หนึ่งนะครับจะเป็น Standard นะครับ แล้วก็ วี เอส ที Plugin ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะวางไว้ที่ Program Files แปดสิบหก นะครับ Program Files แปดสิบหก นะครับ แล้วก็มาที่ วี เอส ที Plugin นะครับ ผมก็เปิดตรงนี้เข้ามาอย่างนี้นะครับ หรือว่าท่านจะเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้นะครับ ที่เข้ามาที่ make new folder ก็ได้นะครับ ท่านก็ ติ๊กใส่ตรงนี้นะครับ หรือว่าท่านจะติ๊กใส่ที่ วี เอส ที Plugin เลย แล้วก็โอเคไปเลย มันก็จะเข้าไปอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าท่านอยากค้นหาง่ายนะครับ ท่านก็เข้าไปที่ make new folder แล้วก็พิมพ์คำว่าชื่ออะไรที่ได้ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านคิดว่าท่านจำได้ง่ายก็ใส่เข้าไป แต่วันนี้ผมไม่เข้ามา new folder นะครับ ผมเข้าที่ วี ที เอส Plugin เลยนะครับ แล้วก็โอเคไป อย่างนี้นะครับ มันก็จะรันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แปลว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นท่านก็ไปที่ My Computer นะครับ My พี ซี ของท่าน เข้ามาที่ Drive C นะครับ แล้วก็ไปที่ Program Files แปดสิบหก นะครับ แล้วก็มาที่ วี เอส ที Plugin นี่ไงครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ครับ FreeVerb นะครับ FreeVerb ตัวนี้มาแล้ว โปรแกรม Plugin เป็น Plugin Reverb นะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ท่านก็สามารถใช้งานได้กับ Cubase ห้า ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปเป็น Cubase สิบ นะครับ Cubase สิบ อย่างนี้นะครับ ผมใช้งานอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเอาไปใช้งานกับ Plugin ต้องการที่จะเอา Plugin สามสิบสอง บิตใน Cubase ห้า มาใช้งานกับ Cubase สิบ ของผมนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้ง หรือว่าจะคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ run ที่ตรงนี้นะครับ เข้าไป แต่ว่าผมจะไม่เลือกข้างบนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ให้ท่านจำง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น Cubase ห้า นะครับ ระบบ สามสิบสอง บิต ต้องการที่จะใช้งาน Plugin ของ Cubase สิบ หกสิบสี่ บิต ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าของท่านนะครับเป็น Cubase สิบ นะครับ แล้วจะเอา Plugin ที่เป็นที่ใช้งานกับ Cubase ห้า ท่านก็มาตรงนี้นะครับ ตัวอย่างผมใช้ Cubase สิบ นะครับ ตอนนี้ครับ ผมจะเอา Plugin ของ Cubase ห้า มาใช้งาน ผมก็มาตรงนี้นะครับ หกสิบสี่ บิต ติ๊กเข้าไปครับ อันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมเข้ามาที่ตรงข้างบนนี้ Recommend เหมือนเดิม จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแรกมา ให้ท่านไปซอกหาค้นหานะครับคำว่า ไปซอกค้นหาคำคำว่า Plugin ของ สามสิบสอง บิตก่อนนะครับ ตัวอย่างนะครับ สามสิบสอง บิต ผมก็ไปค้นหานะครับ วี เอส ที ผมก็ไปค้นหาคำว่า Program Files แปดสิบหก ก่อนใช่ไหมครับ แปดสิบหก ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า วี เอส ที Plugin นะครับ แล้วผมก็ เอาคำว่า Freeverb เหมือนเดิมก็ได้ครับ ผมก็ติ๊กใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ติ๊กโอเคไปหนึ่งครั้ง จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเหมือนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นหน้าต่างใหม่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาไปวางที่ที่เราจะเอาไปวางครับ ผมก็มาที่ Program Files นะครับ เพราะว่าเป็น หกสิบสี่ บิตใช่ไหมครับ แล้วก็มาที่ วี เอส ที Plugin เหมือนเดิม นะครับ ผมก็ติ๊กใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางโอเคไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีมีอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างครับ ผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็โอเคไปอย่างนี้นะครับ มันกำลังรันอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ ท่านก็โอเคไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นท่านก็ไปที่โปรแกรม My พี ซี Drive C แล้วก็ Program Files นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า วี เอส ที Plugin นะครับ จากนั้นท่านก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ นี่นะครับที่ผม เอามานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ Freeverb นะครับ ง่ายแค่นี้แหละครับ ท่านก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ท่านทำได้ตลอดนะครับ ถ้าท่านอยากได้โปรแกรม Plugin ตัวไหนนะครับ ท่านก็ทำได้ตลอดไม่ใช่ว่าทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ท่านอยากเอาตัวไหน ไปนะครับ ตัวอย่างเอาจาก Plugin สามสิบสอง บิตของ Cubase ห้า ไป Cubase สิบ อย่างนี้ ท่านอยากเอาตัวไหนไปท่านก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แม้แต่ EZdrummer นะครับ หรือว่าโปรแกรม Piano อะไรก็ได้นะครับ Hypersonic อะไรก็ทำได้หมดนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ